สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองค่ะ ใบงานสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ มีอะไรบ้าง 1. สมุดภาษาอังกฤษ ให้เด็กๆฝึกเขียนตัวอักษร I J K L M N O P เป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ 2. หนังสือภาษาอังกฤษ ให้เด็กๆฝึกเขียนตัวอักษร A จนถึง I นะคะ โดยมีทั้งตัวอักษรพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก 3. ใบงานศิลปะ จะมีอยู่ 2 ใบนะคะ ใบที่ 1 ให้เด็กๆระบายสีภาพ การใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย ใบงานใบที่ 2 ให้เด็กๆระบายสีภาพและปะติดกระดาษสัญญาณไฟจราจร 4. ใบงานแบบฝึกเสริมประสบการณ์ ข้อที่ 1 ให้เด็กๆกากบาททับภาพสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่อาจทำให้เกิดอันตราย โดยมีภาพมีด ลูกบอล ปลั๊กไฟ ตุ๊กตาหมี ให้เด็กๆกากบาทเฉพาะภาพที่เป็นอันตรายนะคะ ข้อที่ 2 ให้เด็กๆวงกลมภาพพฤติกรรมที่อาจทำให้เกิดอันตราย โดยมีภาพเด็กปีนโต๊ะไปที่เตาแก๊ส เด็กเล่นทรายกับเพื่อน เด็กเล่นปลั๊กไฟ ให้เด็กๆวงกลมเฉพาะพฤติกรรมที่เป็นอันตรายนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีภาพด้วยค่ะ เด็กๆอย่าลืมตั้งใจทำใบงานด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมดูแลตัวเอง ระมัดระวังในการเล่น จะได้ไม่เกิดอันตรายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขัดนิรภัย นะ